สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ของเชื้อไวรัสโคโรนาที่ยังระบาดอย่างหนักอยู่นะคะ ทำให้เราต้องมาเจอกันในช่องทางออนไลน์อย่างนี้แทนนะคะ สำหรับครูครูฐิตินันท์ ปั่นมาก หรือครูเฟิร์สจะมาสอนนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสน ในหัวข้อเรื่องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้นักเรียนอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์การเรียนและใบงานให้เรียบร้อยนะคะ ไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่สองข้อ ข้อแรก นักเรียนจะสามารถอธิบายหลักการประมาณค่าของจำนวนนับให้เป็นจำนวนเต็มพันได้นั่นเองนะคะ และข้อที่สอง นักเรียนจะสามารถแสดงวิธีการ ประมาณค่าของจำนวนนับให้เป็นจำนวนเต็มพันได้ค่ะ นี่คือจำนวนเต็มพันค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ หลักในการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพันค่ะ ทำได้โดยการพิจารณาเลขโดดนะคะ ก็คือเลขศูนย์ถึงเก้านะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า ในหลักร้อยนะคะ เต็มพันดูที่หลักร้อย จำไว้เท่านี้นะคะ ถ้าหลักร้อยอยู่ในระหว่างศูนย์ถึงสี่ กลุ่มนี้นะคะ ค่าของหลักพันจะไม่เปลี่ยน จะคงเดิม และเลขที่ตามหลังหลักพันมาก็คือหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย จะกลายเป็นศูนย์ไปนะคะ แต่ถ้าเกิดหลักร้อยเป็นเลขห้าไปจนถึงเก้า กลุ่มนี้จะต้องมีการบวกนะคะ บวกหนึ่งนะคะ ให้กับหลักพัน แล้วก็ตัวที่ตามหลังมาเป็นศูนย์ในเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็สัญลักษณ์ของการประมาณค่านะคะ นักเรียนคงจะเริ่มคุ้นเคยแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างการประมาณค่าค่ะ สี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จะอยู่ระหว่างจำนวนใดเอ่ย อ่า ก็ตั้งแต่ สี่พัน ไปจนถึง ห้าพัน นะคะ ตั้งแต่ สี่พัน ถึง ห้าพัน แบบนี้ ค่ากึ่งกลางก็คือ สี่พันห้าร้อย นั่นเอง สำหรับ สี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อาจจะอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะคะ ใกล้ สี่พันห้าร้อย ถ้าเราดูจากค่ากึ่งกลางมันก็จะอยู่ใกล้กับ ห้าพัน มากกว่านั่นเองนะคะ ใกล้ ห้าพัน มากกว่า สี่พัน ดังนั้น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันก็คือถ้าดูจากความใกล้ก็คือ ห้าพัน นะคะ สามารถดูได้จากความใกล้เคียง ถ้าเกิดมีเส้นจำนวนให้เราแบบนี้นะคะ ตัวอย่างถัดไป เจ็ดพันสามร้อย เราอาจจะพิจารณาค่าของความใกล้ ใกล้จุดกึ่งกลาง หรือพิจารณาจากเลขโดดในหลักร้อยก็ได้เช่นเดียวกันก็คือเลขสาม เลขสามก็อยู่ในกลุ่มที่ เลขหลักพันคงเดิมนะคะ หรือเข้าใกล้กับ เจ็ดพัน นั่นเอง เพราะนั้นค่าประมาณของเต็มพัน ก็คือ เจ็ดพัน นั่นเองนะคะ ข้อต่อไป ห้าพันหกร้อย นะคะ ห้าพันหกร้อย ค่ากึ่งกลาง ห้าพันห้าร้อย และถ้าเกิดดูหลักร้อยก็คือเลขหก ก็จะต้อง เป็นกลุ่มที่เพิ่มให้หลักพันหนึ่งแต้มนะคะ จาก ห้าพัน กลายเป็น หกพัน นะคะ เพราะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงก็คือ หกพัน หรือเข้าใกล้จุดกึ่งกลาง หกพัน มากกว่านั่นเองนะคะ อ่าอีกสักข้อหนึ่ง เลขเพิ่มมากขึ้นมีหลักหมื่นเข้ามา แต่เราก็จะดูที่หลักร้อยนะคะ เต็มพันดูที่หลักร้อยเท่านั้น หลักร้อยก็คือเลขสองก็ อ่าเลขสอง ไม่ค่ากึ่งกลางคือหนึ่งหมื่นห้าร้อยใช่ไหม เลขสองจะอยู่ที่เข้าใกล้อะไรมากกว่า หรือค่าด้านหน้าไม่เปลี่ยนก็คือ หนึ่งหมื่นนะคะ เพราะนั้นค่าประมาณก็เคียงเต็มพันก็คือหนึ่งหมื่นนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองหาค่าประมาณในข้อต่างๆตัวอย่างต่างๆดูนะคะ อ่า หกพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ดูที่หลัก ร้อยนะคะอันนี้มีเส้นจำนวนให้เราแล้ว เราก็พิจารณาเป็นจำนวน หลักร้อยก็คือเลขสี่ เลขสี่จะอยู่ในกลุ่มที่ค่าด้านหน้าไม่เปลี่ยน แปลว่าเป็นเลขหกได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะนั้นจะใช้สัญลักษณ์ประมาณค่าแบบนี้ เลขข้างหน้าไม่เปลี่ยนแสดงว่าก็ใส่เลขหก เหมือนเดิม แต่เลขข้างหลัง ให้กลายเป็น ศูนย์ข้างหลัง มีกี่จำนวนนะคะ ทั้งหมดก็ดูตัวเลขมีตัวเลขอยู่สามตัว ก็ศูนย์ก็มีสามตัวเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ได้หกพัน อย่างนี้นะคะ ตัวอย่างต่อไป สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หลักร้อยก็คือ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็ยังอยู่ในกลุ่มที่ค่าหลักพันไม่เปลี่ยนนั่นเองนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนก็แปลว่าเป็นเลข เจ็ด พันเหมือนเดิมนะคะ ค่าเลขด้านหน้าไม่เกี่ยวข้องเราก็เขียนไปเลยนะคะสามเนี่ย แต่ค่านี้ไม่เปลี่ยนก็เขียนเลขเจ็ดไป ค่าด้านหลังให้กลายเป็นศูนย์มีอยู่สามจำนวนก็ศูนย์สามตัวนะคะ ได้สามหมื่นเจ็ดพันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดไป สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หกร้อยสี่ ข้อนี้มาดูกันดีๆนะคะว่าเป็นอย่างไร เลขหลักร้อยเป็นเลขหก เป็นเลขหกกลุ่มก็จะซึ่งอยู่ในกลุ่มที่จะมีการบวกหนึ่งให้กับเลขหลักพัน แต่เมื่อมาดูหลักพันนะคะ เลขหลักพันเป็นเลข เก้าเนี่ย เมื่อเก้าถูกบวกหนึ่งจะกลายเป็นสิบ แต่เราไม่สามารถที่จะใส่ทั้งหนึ่งกับศูนย์ลงไปได้นะคะ เพราะนั้นเราต้องมีการทด ก็คือเอาหลักสิบหรือเอาหนึ่งเนี่ยไปทดให้กับ หลักหมื่นแทนนะคะ แล้วตรงนี้ใส่เฉพาะเลขศูนย์ จะได้คำตอบของการประมาณค่าข้อนี้ สองหลักแสนไม่เกี่ยวข้องใส่ไว้เหมือนเดิม แต่จะต้องนำหนึ่งในหลักหมื่นบวกกับอีกหนึ่งที่เรามาฝากเขาไว้นะคะ กลายเป็น สอง เลข เก้าในหลักพันใส่ได้แค่เฉพาะเลขศูนย์ที่ ในหลักนี้มาเท่านั้นนะคะ ตัวตามหลังมาเป็นศูนย์ให้หมดค่ะ คำตอบที่ได้จะกลายเป็น สองแสนสองหมื่น แทนนะคะ เพราะว่าหลักพันเป็นเลขเก้า ไม่สามารถเขียน หนึ่งกับศูนย์หรือสิบไปไทยเดียวได้ ต้องมีการทดให้หลักหมื่นข้างหน้าแทนด้วยนะคะ ข้อถ้าเจอเลขลักษณะแบบนี้ให้นักเรียนระวังดีๆนะคะ ในข้ออื่นๆนักเรียนลองทำด้วยตนเองดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ใน คลิปถัดไปค่ะ